หนึ่งนกกา
ยังอีก ป๊าด คล้ายๆแบบว่า ว่ารถบ่หลายแรงแต่ก็ติดเป็นระยะเนาะ อือ เออๆๆๆ ให้ให้พี่น้องปองปายเบิ่ง ต้นไม้ ต้นไม้เพิ่นปลูกต้นนั้นต้นคูน ต้นคูนต้นหยังวะอันนี้ เอ้อข้อยคือบ่รู้จักต้นอันนี้วะ เบิ่งก่อนเด้อ
ต้นอิหยังบ้านเราเอิ้น
ไผรู้บอกบอกสาวคูณแหน่เด้ออันนั้นต้นบักขาม แต่ว่าต้นอันหนึ่งหั้นบ่รู้ เพิ่นปลูกอยู่กลางถนน นอกจากปลูกต้นไม้แล้วเพิ่นก็มีอั่นไฟ ไฟหยังเกาะอันนี้ฮะ ไฟเยื้องทาง เวลากลางคืนมันสิบ่ได้มืดเด้พี่น้อง
นี่ถ่ายเอาปั๊มนี่
เอ้ยปั๊มน้ำมัน เสียดายเนาะตอนมาลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเราเข้าปั๊มน้ำมัน
แม่นาวินนี่สะออนแนวเดียวบ้าน บ้านเพิ่นนี่
สะออนหยัง
ปั๊มหลายตลอดทางทั้งปั๊มทั้งคาเฟ
สะออนปั๊มน้ำมัน
อั่น ขอกาแฟ
สะออนกาแฟในในปั๊มน้ำมันว่าซั้น
คาเฟอเมซอน ความ
ข้าวข้าวหยังเกาะ
ความฝันอยากมี อยากมีปั๊มเดะ คือสิเป็นไปบ่ได้แหละแต่ฝัน <chuckles>
บ่เว้าบ่ได้เดะบางเทื่อซุมเราถูกเลข
เนาะ
เอ้า ไป เทื่อเราโชคดี เบิ่งข้อยเบิ่งใหม่ข้อยก็ยังเบิ่งบ่ออกคือเก่าว่ามันต้นหยัง เออ ป๊าดโตพี่น้อง แหน่ อิหยังเกาะอันนี้ฮะ ตัวเหล็กเด้อบ้านเราเอิ้นอันนี้ บ่รู้ว่าฝั่งไทยเอิ้นหยังหุ่นยนต์บ่จัก <laughs> อือ นี่อิหยังอันนี้ฮะ บ่น่าเลยยืน ยกโป้ให้
โอ๊ย ข้อยตกใจเบิด
อยู่
ข้อยก็ตกใจว่า ดอกอันนี้งามเนาะ
อุบิเหตุหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ดอกอันนี้งาม
แม่นติของแท้นะ
เอ้ย ของยางนั่น <chuckles>
ของ ของยางหลังจากปิดตัวเมืองออกมาแล้วก็ รถก็สิห่างๆแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ก็บ่ปานใดเด้อพี่น้องไฟแดงก็ ไฟแดงก็เป็นหยังเกาะไฟแดงก็ห่างๆแหน่บัดนี้ แถวนี้หั้นสาวคูมักเห็นเพิ่นขายโซลาร์เซลล์นี่แหละแผงโซลาร์เซลล์นะ ที่ว่าเพิ่นไดน้ำ แล้วก็ไฟ ถ่ายให้พี่น้องปองปายได้เบิ่ง เดินทางมาตั้งแต่ สามโมง บ่รู้ว่าสิฮอดเรือนจักโมง อืม ยาย
อืม
รถจก
อืม
จกหนองนาโคว้าโต บ่เอาคันใหญ่ก็ได้นะเอาคันน้อย อืม
อันใหญ่เนาะ
จกจักสามหนองนี่ อืม อันหยังอันนี้หลังคาเหล็ก หม้องใดที่เราเห็นว่ามีสนามกอล์ฟเนาะ
อืม มันกายบ่หรือยัง
กายติยายบ่ทันได้ฮอดติบ่ นี่ให้พี่น้องปองปายได้เบิ่ง กาแฟสด อืม คนก็หลายว่ะแถวนี้เป็นตลาดบ่หยัง อืม
เอ็มซี โอ้
โอ้ ยิ่งเจริญนะ
อืม
อืม อุ้ย อ้ายยายออกกุ้งเผา ตามแต่เก่ามันเป็นอันนั้นเดะ เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ บุฟเฟต์หั้นเด้
บุฟเฟ่ต์
เออ ว่าอิหยังอันนี้โรงเรียนบ่เนี่ย เอ้ย โรงเรียน เทศบาลบางใหญ่ สำนักงาน ฮอดบางใหญ่แหละ เราออกมาฮอดเขตนอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ สาวครูก็เดินทางมาฮอดบ่รู้ว่าเป็นหยังมัก มักอันนี้แรงอีหลีลวดลาย จักเอิ้นว่าหยังอันนี้ พระแก้ว พระแก้วหยังวะอ่านนำบ่ทัน ต้นไม้ใหญ่ก็ยังหลายหลาย อืม เพิ่นขายต้นไม้ต้นมะขาม
ต้นมะขาม กกมะขาม งามอยู่เนาะ
อืม คักเนาะ คักอยู่เนาะ แหน่ บ่ได้แม่นเฉพาะต้นขามเด้อยายหลายแนวอยู่ อ๋อ ต้นสาดก็มี อันนี้สิเอิ้นว่า แถวนี้จักเพิ่นเอิ้นว่าแนวใด บ่ บ่เห็น บ่เห็น
กกยางนี่เนาะ แม่นบ่
แม่นต้นยางนั่นแหละ อืม ทางก็ยังงามงาม อันนี้สิเอิ้นว่าหยังตลาดบ่ อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตลาด ตลาดยางใหญ่ <laughs> ตั้งชื่อให้เอง ตลาดแคมทางต้นยางใหญ่
ตลาดคนรักดี ชื่อละ ชื่อตลาด
คนเพียงก็คนฮักดี
คนรักดี
อ๋อ
<laughs> รักดี <laughs>
อืม บักโม ขายบ่าว ออกมาไกลออกไกลออก เส้นทางก็โล่งขึ้นโล่งขึ้นนะพี่น้อง สองคนเราก็ขี่ไป เพื่อฮอดจุดหมายเนาะ ซูเฟอร์มาแล้วก็ซูเฟอร์กลับมา สู้เต็มที่ ยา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  อืม มาฮอดหนองแต้แล้วบ่พี่น้องเอ้ย มาไกลเติบแล้วเดะนี่ รถก็ห่างห่างห่างแรงเด้อบัดนี้เด้อ นี่พี่น้องสะพาน สะพานอีกแล้ว แต่แถวนี้บ่ บ่รู้ว่าเขตชุมชนบ่ แต่ว่าเรือนคนก็ห่างอยู่ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ส่ำนี้แหละจักหน่อยสาวครูสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ โอ้ย ของแถวนี้ อืม